สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกันก็สำหรับครึ่งแรกเนาะก็จะเป็นสังหารหัวหน้าหน่วยได้ damage เพิ่ม 3 เท่าระวังติดช็อต การโจมตีสีแดงหรือตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีแดงเนี่ยก็จะโดนหั่น damage เนาะเหลือ1ใน2แล้วก็การโจมตีสีฟ้าเนาะก็จะได้ damage เพิ่ม 2 เท่า ถ้าไม่ตายก็จะโดนหั่นเหมือนกันเนาะเหลือ1ใน2เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลย สำหรับตัวละครเนาะสังหารหัวหน้าหน่วยระยะไกลเนาะตัว main เนี่ยจริงๆหลักๆมีประมาณ2ตัวละครที่ค่อนข้างโอเคเนาะก็คือตัวแรกเลยที่ดีที่สุดก็คือแบมบี้เนาะ แบมบี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแบบ เรียกได้ว่าแรงสุดแล้วในตอนนี้เนาะสำหรับสังหารหัวหน้าหน่วย ท่า2เขาเนี่ยจะใช้ยากหน่อยเพราะว่ามันจะต้องเป็นท่าที่แบบเรายืนแล้วก็ปล่อย skill ทิ้งเนาะโดยเราห้ามขยับเพราะถ้าขยับเราจะไป cancel เขาเนาะมันก็จะทำให้ได้ damage ไม่ค่อยครบก็ค่อนข้างใช้ยากนิดนึงแต่ว่าก็แรงที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าเขาจะได้ในเรื่องของ SP 80 ด้วยแล้วก็เมื่อมอนติดไฟเขาก็จะเพิ่ม damage การโจมตีทั้งหมดเนาะ 40% ก็ค่อนข้างดี แต่ว่า skill 2จะใช้ยากนิดหนึ่ง แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่ก็พอใช้ได้แต่ว่าแนะนำเนาะว่า 5/5 จะดีที่สุดเพราะว่าไอเซนเนี่ยตัวละครเนี้ยไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะ พอมาตี Very Hard เนี่ยไอเซนค่อนข้างเบาประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าเขาได้แค่เพิ่ม hit skill บวก2แล้วก็น่าจะมี เรื่องแบบเลือดเต็มอะไรเงี้ยเนาะอยู่ใน abi ของเขาแต่ก็ไม่ค่อยแรงขนาดนั้นถ้าไม่ 5/5 SP 3 ดาวเนี่ยจะค่อนข้างลำบาก เว้นว่าตัว sup เราแรงพอเนาะ คือถ้าจะเป็น main แบบแบกทีมเนี่ยคงไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่เนาะสำหรับไอเซน เพราะว่าความแรงเขาไม่ค่อยขนาดนั้นไม่มี SP 80 ถ้าเขามีอ่ะจะดีแต่เขาได้แค่เพิ่มฮิตก็เลยค่อนข้างเบาไปนิดนึงถ้าเกิดไม่ 5/5 เนาะก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งจริงๆที่พอจะใช้ได้ก็อาจจะเป็นอิชิดะเนาะแต่ว่าอิชิดะเนี่ยก็เขาเป็นตัวเพิ่ม drop นะความแรงก็ไม่ขนาดนั้นอยู่แล้ว abi ก็ทั่วๆไปไม่ได้มีเพิ่ม SP 80 ไม่ได้มีแบบ เมื่อติดสถานะหรืออะไรทั้งนั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างเบาถ้าเทียบกับไอเซนก็ไอเซนค่อนข้างจะดีกว่าในส่วนของตัว sup เนาะ ตัว sup เนี่ยตัวแรกเลยที่แนะนำเนาะก็คือเนลคริสต์มาส เนลคริสต์มาสเนี่ยดีเพราะว่าเขามี super buff และมีโล่ แล้วก็มีเกจด้วยก็ค่อนข้างแรงอยู่ พอเกจเขาทำงานเขาจะได้เพิ่มฮิตการโจมตีปกติมา1ครั้งเนาะก็ค่อนข้าง ทำให้แบบพอเขาเปิดเกจมาได้ก็ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลย แล้วก็มี buff ด้วยก็ค่อนข้างดีเพราะว่าตอนนี้ตัวละคร buff ของหัวหน้าหน่วยระยะไกลจริงๆไม่มีเลยนอกจากเนลเลียนคริสต์มาสเนาะถ้าเกิดใครมีก็ ใช้เนล อีกตัวหนึ่งที่ดีก็คืออุ่นเนาะอุ่นแดงตัวนี้ก็ถ้า2เป็น debuff เอามาใช้คู่กับเนลเนี่ยค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเนล buff ฝั่งเราแล้วก็อุ่นก็ลดค่าป้องกันฝั่งบอสฝั่งมอนเนาะก็ค่อนข้างดี แล้วก็อุนตัวนี้เนี่ยจะมีอาบีในการตีกิวด้วย ก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยตีกิวได้แรง อีกตัวหนึ่งจริงๆที่โอเคเลยเนาะก็คืองิน เพราะว่างินเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของอาบีตีกิว เสียอย่างเดียวคือเขาไม่มี buff หรือ พวก debuff หรือโล่อะไรพวกนี้เนาะก็อาจจะเป็นข้อเสียเขาไปหน่อย ตัวงินเนี่ยแรงแต่ว่า ถ้าเกิดเรามีเนลกับอุนแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างแนะนำว่าใช้เนลกับอุนคู่กันจะดีกว่า งินเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ดีขนาดนั้นเนาะ ถ้าเทียบกันกับอุนกับเนลอะไรเงี้ย อีกตัวละครหนึ่งถ้าเกิดเราไม่มีอุนหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะมีเนลเราอาจจะมาใช้ฮิเมะ PVP ก็โอเคอยู่นะฮิเมะ PVP ก็ถือว่าก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งถ้าเกิดเราคัมภีร์ประมาณนึงด้วยหนึ่งแบบมีสัก2คัมภีร์อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างโอเคเนาะเอาเป็น ATK กับ Critical ก็พอเอามาใช้ได้อยู่เพราะว่าท่า2ของ ฮิเมะ PVP เนี่ยเขาได้เป็นในเรื่องของ debuff แล้วก็มีโล่ด้วยก็ค่อนข้างโอเค ในตัว sup ก็มีประมาณนี้เนาะเพราะว่าตัวละครยังถือว่าค่อนข้างน้อย ถ้าเกิดเก่ามาเลยอย่างฮิเมะร่างนี้เนี่ยสีม่วงเนาะร่างชุดนักเรียนก็จะค่อนข้างไม่ได้ขนาดนั้นเนาะด้วยความที่ตัวเขาค่อนข้างเน้นถึกมากกว่า ก็ไม่ค่อยเหมาะเอามาตีกิว very hard สักเท่าไหร่ ฮิซากิอะไรเงี้ยที่แบบร่างคู่ดาบก็ค่อนข้างเก่าถึงจะเกิดใหม่ได้ก็ไม่ได้แรงอะไร หรือเราอาจจะหาตัว buff ตัวอื่นไปเลยอย่างเช่นสมมติเราไม่มีเนลคริสต์มาสเนาะเราอาจจะเอาฮิเมเมดอะไรเงี้ยมา buff ก็ได้โดยหลักๆก็ตัวละครก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามา ตัวละครเนี่ยอันนี้เราเนื่องจากเรามีตีไปแล้ว1ครั้งเนาะเราก็จะเป็นตัวละครเซตนี้ โดยเราก็ใส่เป็นไอเซนเนาะไอเซนเรา5/5 SP 3ดาว เครื่องประดับเนี่ยเราใส่เป็น ตารองเนาะแล้วก็ลูกบอลกะโหลกถ้วยบดชา ผ้าคาดเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีถ้วยบดชาก็ใส่ได้อยู่เนาะผ้าคาดที่เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารก็ค่อนข้างดีอยู่ ถ้าไม่มีถ้วยบดชาเนาะ แล้วก็ในส่วนของลิงเนาะเราใส่เป็น ลด cooldown บวกกับเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage skill อะไรอย่างงี้เมื่อเลือดเต็มเข้าไป ก็ค่อนข้างต้องเน้นว่าอย่าเลือดลดเนาะจะได้แบบจบได้ โดยไอเซนแน่นอนเนาะโบนัสก็จะเป็นในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% กับ SP 200 แล้วก็ตัว sup เนาะอุ่น อุ่นเนี่ยเราจะใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็นเหยื่อล่อ hollow นะลิงก์เนี่ยจะมีในเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20 แล้วก็มีลด cooldown นิดนึงเนาะเผื่อจะให้เขาได้ใช้ debuff ได้บ่อยขึ้นนิดนึง แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเนาะ 10% แล้วก็มีในเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติเนาะ30 25 อะไรประมาณนี้ เรามีคัมภีร์เดียวเนาะก็อัพเต็มไปแล้ว โบนัสเนี่ยเราจะเลือกเป็นเลือดเต็ม เพราะว่าเขาเป็นตัวละครตีไก่เนาะก็ค่อนข้างโอกาสที่เลือดจะลดก็น้อย แล้วก็ตัวเขาก็มีโล่เองอยู่แล้วด้วย 5 อัน เวลาเขาใช้งานโล่เนาะก็ค่อนข้างเลือดน่าจะค่อนข้างเต็มได้อยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น critical เนาะ ใส่ critical เพราะว่ามันดีกว่าใส่ ATK เนาะถ้าเรามีแค่คัมภีร์เดียว ถ้าเกิดเรามี2คัมภีร์เราก็ไปใส่ ATK ดีกว่า แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะเอามาเป็น buff เนาะก็คือเนลคริสต์มาสก็ใส่ของเหมือนกันเนาะเป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติเป็นเหยื่อล่อ hollow ลิงก็เพิ่ม damage ของการโจมตีปกติ 30 25 25 อะไรประมาณนี้เนาะหรือจริงๆจะเปลี่ยนก็ได้เนาะ ถ้าเราอยากให้เนล buff ได้ถี่ขึ้น เราก็อาจจะใส่พวกลิงที่ อย่างอิจิโกะร่างมุเกนสึนะ ไม่ใช่ร่างมุเกนสึสิร่างที่เป็นร่างโซเนาะก็ใส่ได้ก็ มีลด cooldown มาด้วยเนาะหรืออาจจะใส่แบบเลือดเต็มอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน อย่างแชทเนี่ยได้รี cooldown ด้วยได้ เราเปลี่ยนแล้วกันเราใส่เป็นลด เพิ่ม damage การโจมตีปกติ30เนาะแชทมีเรื่องของเลือดเต็มแล้วก็มีลด cooldown ด้วยแล้วก็อิจิโกะไปเนาะร่างโซ จะได้แบบ buff วนกลับมาค่อนข้างไวขึ้นหน่อย แล้วก็แน่นอนเนาะมีคัมภีร์เดียวก็ใส่เป็นเมื่อเลือดเต็มกับ critical 400 จริงๆเนลเนี่ยถ้าเราเอาไปลิงก์ด้วยอะใส่ ATK ก็ดีเหมือนกันเนาะแต่ว่าใส่ critical มันก็จะทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างแรงในถ้าเรามีแค่คัมภีร์เดียวเนาะถ้ามี2ก็ค่อยไปเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาลองลงกันดูป่ะ ดูซิว่าจะได้ประมาณไหน เพราะก่อนหน้าที่จะมีอุนเนี่ยก็เราใช้เป็นงินเนาะ งินเนี่ยก็พอไหวแต่ว่างินมันก็มีข้อเสียประมาณนึงเพราะว่าตัวงินเองก็ไม่ได้แรงเวอร์เนาะถึงจะได้ในเรื่องของโบนัส ว่าแบบ เอามาลงตีกิวแล้วเขาได้โบนัสเพิ่มอะไรเงี้ย แต่ก็ถ้าเทียบกับอุนแล้วอุนมันจะดีตรงที่ว่าเขามี debuff ช่วย ก็ค่อนข้างดูไวเนาะ ไอเซนเนี่ยถ้าไม่ 5/5 ค่อนข้างบอกเลยว่ายาก ยกเว้นว่าแบบมีแบมบี้อะไรเงี้ยไอเซน 1/5 อะไรเงี้ยไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยแนะนำนะ คือมันเล่นได้แต่ว่ามันคงไม่จบอะสำหรับVery Hard ลาก็เหลือประมาณนึงเนาะค่อนข้างโอเคอยู่ ก็จบได้อยู่เนาะแต่ว่าไอเซน 5/5 เนาะถึงตัว sup ทั้ง2ตัวจะเป็นทับเดียวก็ตาม แต่ถ้าเกิดเราไอเซนทับเดียวอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมีอุนมากกว่า1ก็เหลือประมาณ9วิเนาะรอบแรกรู้สึกที่ตีไปมันเร็วกว่านี้หน่อย เดี๋ยวเราลองอีกสักตา2ตาแล้วกันเนาะไป ดูว่าจะเร็วขึ้นได้บ้างหรือเปล่า เพราะไอเซนเนี่ยเขาค่อนข้างขาดนะ damage นิดนึงเพราะว่า ไม่มี SP อะถ้าเขามี SP นี่คือจะแบบดีมาก นี่ถ้าไม่มีโล่คือเลือดลดไปนานแล้วนะ <laughs> โดนหลายรอบเลยกัน คือขนาดไอเซน 5/5 ก็ไม่ได้ว่าแรงเวอร์วังอะไรเนาะ
そんなもの
จะเร็วขึ้นได้แค่ไหน จริงไอเซนเขาไม่ได้แพ้สีเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นสีตัวละครสีม่วงไม่ได้แพ้สีอะไร แต่ว่าเขาตีช้าอยู่เหมือนกัน ไม่ค่อยเร็ว เวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
理解できたかな。
เดี๋ยวลองเปลี่ยนของ เพราะเนวพอไปเปลี่ยน เอาแชทมาแทนไม่ค่อย work เท่าไหร่ ใส่เป็นซันลุงซันเข้าไปเหมือนเดิมแล้วกัน แต่ว่าเอาลด cooldown มาเหมือนเดิมปะ ลองเปลี่ยนดูนิดนึงว่ามันจะเร็วขึ้นไหม มันเร็วขึ้นก็จริงนะ แต่ว่า skill ไอเซนโรลีไม่ทันว่ะ skill ไอเซนไม่มามาเฉยเลยเมื่อกี้ ดูตีเร็วขึ้นนะ จริงๆ damage อาจจะไม่ได้มาพึ่งไอเซนขนาดนั้นนะพึ่งเนว เวลานี้ไม่ค่อยรู้สึกต่างจากเดิมเท่าไหร่ ใกล้ๆเคียงกับเดิมเลย ไม่ได้เร็วขึ้น ได้ประมาณนี้ รู้สึกรอบแรกที่ตีที่
理解できたかな。
รอบแรกจะตีได้เร็วสุด รอบแรกถ้าจำไม่ผิดจะเหลือประมาณ 14 เนาะ อันนี้ค่อนข้าง ช้า แต่ก็ตีจบได้อยู่เนาะ ถ้าไม่มีอุนก็อาจจะ ไม่น่าจบหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอุนสักหน่อยเนาะ เปรียบเทียบให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอุนหน่อยเนาะ เปลี่ยนเป็นงิน ดูสิว่า มันจะต่างกันแค่ไหน จะจบหรือไม่ ใส่ของเหมือนกันเนาะ ก็เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติ เดี๋ยวเราฮัลโหล ลิงก็เน้นเพิ่ม damage การโจมตีปกติไปเลยเนาะ25 30อะไรเงี้ย25เอาให้เน้นแรงๆไปเลย ยินเราเนี่ยจะมี4/5เนาะคัมภีร์จะเยอะกว่า โบนัสจะเป็นเรื่องเลือดเต็มกับ ATK 200อ่ะเดี๋ยวไปลองดูว่า ยินจะจบได้หรือเปล่าเนาะเปลี่ยนจากอุนมา เพราะงินอ่ะจริงๆเขาก็แรงอยู่นะแต่ว่าเขาจะติดแค่ว่าเขาไม่ได้มีในเรื่องของ debuff เหมือนอุนเท่านั้นเอง เพราะว่าอาบิจริงๆเขาก็ได้ในเรื่องของ เมื่อตีกิวเขาก็จะได้เพิ่มอยู่เหมือนกันก็เลยไม่ค่อยต่างนะ จริงๆแล้ว อาจจะไม่ค่อยต่างมากก็ได้ เพราะถ้ายินเราสองเราสี่ด้วยไง คัมภีร์มันก็ค่อนข้างต่างกันอยู่ ปล่อยไปไหนก่อนสักบอสอยู่ไหน บอสหาย มองไม่เห็นบอส หาบอสไม่ค่อยจะเจอเลยบางที ก็จบได้อยู่นะ แต่เวลาก็ น่าจะใกล้เคียงกันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อาจจะช้ากว่าหน่อย ช้ากว่าประมาณนี้ประมาณนึง ก็ดูฉิวเฉียดกว่าตอนเล่นอุ่นอ่ะ อุ่นจะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยรู้สึกว่าจะจบหรือไม่จบอันนี้มีความแบบ หวาดเสียวเล็กน้อย เพราะว่าเหลือ4วิ แต่ก็พอไหวอยู่นะ ถ้าไม่มีอุ่นก็พอใช้ได้อยู่สำหรับงิน 4/5 เนาะ โอเค ก็สำหรับตีกิวครั้งนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะ พูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย